สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยไปไล่มองไปอีตูพันบ่ได้ไปอีตูพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ โอ้ไปอีตูบ่มีไล่มองที่ก็นะว่าบายแปดเซนพี่น้องพุ่น เอ้อ ใบยางครับนี่ ห้าตัวร่องเดียว วันนั้นเอาอีกคักๆร่องนึงมิดออดซอดบาดนี่ ห้าตัวนี้สร้างมึงแล้วค่ะได้สองโลเจ็ดพี่น้องปาด คักคักคักมีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ปลายางปลาเพาะปลายางหน้าแหลมอันนี้บ่แม่นปลาเพาะ ปลาเพาะมันมันปลาเพาะมันห้างข้าว ปลาเพาะมันห้างข้าวเลยพี่น้องตัวอ้วนร่างเขียวๆมันจะเป็นพันธุ์ผสมนะสมมตินี่ครับว่ามีก็ได้ อันนี้ทางน้องคายทางพุ้นก็เจ้าเอื้อนปลาออดเด้อพี่น้องเด้อนี่ เออฟังเบิ่งน้ำคลิปดอกว่าบ่าวดอนเราว่า ปลาออดพี่น้องเพราะว่ามันฮ้องออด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 ด้วยซั่น ขึ้นมาแล้วฮ้อง นอนทึดๆเฮ้ออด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  เฮ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ย ปลายางครับ ปลายางปลายาง อู้ตัวมีแต่ตัวเป็นตะปวด ไล่มองไปตู้บ่ได้ก็ไล่ปลายางนี่แหล้ว <laughs> เออไปตู้บ่มีเพื่อได้ปลาเลย บื้อตัวงามขนาดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตัวกินเนาะพี่น้อง ขายจักสองตัวซะบ่เฮ้ ขายจักสองตัวเนาะแบ่งกันก็พอพอสองตัว เอาตัวเดียวก็พอแล้วผู้เจ้าพี่น้อง นะคัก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 เอาไปลาบ ต้มพี่น้องเอ้ยต้มยำต้มยำโอ้ยคักขนาดนั้นนี่ คำเอาไปลาบก็ลาบสุกเนาะพันเอิญเนาะลาบลวกลาบแต่นี่ก็เอาอัน เนี่ยพี่น้องเอาแต่เนื้อมันมองนี่สั้นเลย นี่ซอยบัดนี้ ซอยแล้วก็ ลาบแบบจุ่มน้ำร้อนนะครับ น้ำต้มน้ำร้อนเฮาน้ำต้มเฮาน้ำต้มกระดูกนี่เนาะเฮาต้ม น้ำไว้เรียบร้อยแล้วเฮาก็ ใส่เครื่องปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วเฮาก็ยัง ก่อนที่เอาเอาปลาต้มนี่เฮาเอาน้ำ น้ำที่เฮาต้มเครื่อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่พี่น้องเอ้ยมาลวกปลานี่ ลาบสุกเพิ่นเอิ้นเนาะจุ่มๆพอนี่นะพอมันฮ้อนๆนี่นะครับพอเลือด รอบเดียวก็ได้ละ ตักน้ำใส่ถ้วยเลย คนๆนะลาบสุกเพิ่นเอิ้นลาบ ในการแต่ขนาดลาบสุกก็ได้ อันแบบอีกแบบนึงก็คืออัน เอาแต่เนื้อนี่ก็ได้คือกันแล้วก็ซอยซอยก้อยปานนี้คั้นน้ำมะนาวพี่น้อง คักหมด คั้นน้ำมะนาวก็ได้การ คือเขาลาบปลาข้าวปลาเตืออะไรครับนี่ เอ้ยโถ่ยอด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  เข้าท่าเลย บัตรแทนมันบ่ได้เด้พี่น้องนี่ร่องเดียวได้ห้าตัวบ่ได้นี่ มองตอนกลัวๆนี่แหละ ได้สิบหกเซนครับสิบหกเซนน้ำแปดเซนต่อกันอีกนะมา มันยังบ่ทันได้สุดนะมันมีที่ว่างอยู่ว่ะเออล้างแล้วก็แม่นน่ะขายจักสองตัวซะบ่ให้พอขายจักสองตัวได้การเนาะ
จักบาทกิโล
ฮะ
กิโลนึง
โอ้ยขายร้อยเดียวพอบ่เอาหลายตัวน้อยเอาจักตัวก็ได้ไม่ได้ยากเอาไปปั่นพอสองตัวเอาตัวเยอะจักตัวก็เอาเลยพอตัวเดียวเอามาซื้อฮอตที่เลยนี่เนาะเอาหัวหน้าเอาซื้อถุงไว้ขายร้อยเดียวตัวซ้ำนี่พันร้อยร้อยสาวบุละก็ยาไอ้ปันจะกินพอแล้ว
อืมมันดูมันคำบอกหันจังซี่
เจ็ดแปดขีดนี่แหละประมาณแปดขีดเอาขายแล้วพี่น้องสักขายแล้วบันนี่แปดขีดเท่าไหร่แปดขีดก็แปดสิบพอเอาให้ค่าน้ำมัน <laughs> เขามีคนซื้อกันนะค่ายยักตูนี่ <laughs> หุ่นได้เตแล้วก็ไปห้าเฮ็ดละหุ่นได้เวลาแล้วเนาะ
แล้วบ่ได้ไปบ้านบ่ไปไหว
เออ ได้ในบ้านนี่
บ่ได้ไปไหวนี่
เออ
บ่ได้บ่ได้ไปล้มก่อน
เออมันได้ออกมันบ่ฝนแหงเฮ้ฝนแหงเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานเมื่อคืนเนาะฝนแหง
ผู้ที่หอดเฮือนฝนมื้อน่ะ
เออ
หอดเฮือนเฮือนฝนตกเอาเมื่อแล้ว
สิบโมงกว่าเอาไว้ให้พ่อแล้วก็เอาไว้กินแล้วครับนี่คันจะขายก็อยู่นี่ตัวนึงนี่ตัวนี้นี่พี่น้องเอาคลิปนี้ไปทำนี้นะครับสวัสดีครับผม